สมัยผมเป็นเณรผมไม่ถ่าย
เนนคนไหนอยากจะเก่งนะลูกนะเนี่ยตรงเนี้ยสรพงศ์ ชาตรีเคยใช้เป็นสนามเตะบอลมาแล้วทั้งนั้นเลย นะครับหลวงพ่อไม่อยู่ปิดประตูให้เนนคอยเฝ้า นะครับเนนสำเริง นะครับคอยเฝ้า ถ้าหลวงพ่อมาก็หยุดทุกคนเข้าดูหนังสือในกุฏิเนี่ยตรงเนี้ยเตะบอลระหว่างประตูนี้ประตูนี้ นะครับหรือไม่ก็ปิดโบสถ์ เอาอย่างได้ ในการออกกำลังทำให้กระดูกแข็งแรง ทำให้กระดูกแข็งแรง ใช้ความ สุภาพใช้ธรรมะ นะครับใช้ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาดำเนินชีวิต โชคดีที่สรพงษ์เป็นเนนแต่ใฝ่ แต่ใฝ่ในเรื่องของการแสดงการแสดงออกนะครับเป็นเรื่องของจินตนาการ ได้ทำงานในสิ่งที่ที่ตัวเองชอบ จึงทนร้อนทนหนาวทนหิว นะครับทนกับความทุกข์ได้ จนใครๆก็บอกว่าสรพงษ์เป็นยอดนักสู้ยอดนักทน ทนต่อการอดนอนถ่ายหนังทั้งคืนตื่นเช้ามาถ่ายต่อทนต่อแดดได้ อยู่ในน้ำก็ได้เพราะเราเกิดอยุธยานะครับเราไม่กลัวน้ำเราไม่กลัวดินเราไม่กลัวโคลนเราไม่กลัวเลนเราไม่กลัวแดดเราไม่กลัวฝน ย่อมได้เปรียบคนที่เขากลัว นะครับ จะบอกลูกๆว่าเราเกิดมา เพื่อเป็นนักสู้นอนก็นอนในกระด้งนะครับ เกิดมาอยู่ในกระด้งเราเป็นเนนนะครับบิณฑบาตอยุธยาก็เป็นในท้ายเรือพายเรือ นะครับตื่นตีสี่เนนอยุธยา หน้าแล้งต้องตักน้ำรดต้นไม้ครับเจ้าคุณสุชาตินะครับ ตลิ่งสูงนะครับแบกเอาน้ำใส่ถังถกเขมรนะครับ แล้วก็วันโกนนี่ก็จะต้องขึ้นปีนหลังคากวาดยักไย่ชัยลุงท่อเนนบ้านนอกนะครับทำหมด ปีนมะพร้าวเนนบ้านนอกนะครับพอมาอยู่วัดดาวดึงส์ก็ยังต้องทำงานโดยเพราะงานหนักๆเนี่ยเนนชิ้นเนี่ยจะชอบประเภทยกอะไรที่มันโชว์กล้ามจะชอบนะครับแล้วก็จะมีเนนเล็กๆเนี่ยมาโหนกล้าม ยังบอกมาส่งบอกเนนเล็กๆมาโหนกล้าม เพราะผมจะเป็นคนชอบเล่นกล้าม ฉะนั้น สิ่งที่เราไปอยู่ในวงการ นะครับไปอยู่กับเจ้านายหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลท่านไม่เคยเห็นคนประเภทที่ทำอะไรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทำอะไรทำได้หมดนะครับทำได้หมดไม่ว่างานเล็กงานน้อยงานใหญ่งานโตงานอะไรทำได้หมด ท่านจึงเมตตา ฉะนั้นผมนึกว่าเวลานี้ถ้าทำอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์สู้เขาไม่ได้นะครับเนน ต้องทำเกินร้อยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ยังเฉยๆทุกวันนี้ต้องการคนที่ ฉันทะ นะครับแล้วก็ทำตามความฝันเรารักอยากจะทำอะไรแล้วเราก็ต้องทำด้วย
ทางนี้สองตัว
นะครับทำแล้วทำอีก
ดวงเดือนกับสรพงษ์
อย่างสร้างวิหารปู่โตจริงๆสิบสองปีนี้เสร็จเรียบร้อยถ้าเราทาสีแต่เราติดหินอ่อนทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้เสร็จไม่ยากแต่ทำให้ดี ก็ต้องยากงานง่ายอย่าทำนะครับไร้ค่างานไม่มีปัญหาก็อย่าทำไม่มีประโยชน์ต้องทำงานยากงานมีปัญหาจึงจะมีค่านะครับก็ฝากลูกๆน้องเณรไว้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับ อันนี้เป็นโครงการที่มหาธวัฒน์จะให้สรพงษ์นั่งและให้เณรถ่ายรูป
ให้มีกำลังใจ
เณรจะรู้จักสรพงษ์เหรอครับ
เออเนรได้มีกำลังใจดูตัวอย่าง เอาไปโชว์ได้เออนี่ถ่าย
ครับแล้วในสังคมเนี่ยพวกดาราก็จะรู้ว่าสรพงษ์นี่เป็นเณรนะครับบวชเณรมาแล้วมาเล่นภาพยนตร์นะครับก็สามารถ
กับด็อกเตอร์
สู้กับคนที่จบเมืองนอกได้
แซม แซมเอามุกไปกลางสิ
นะครับ
ดวงเดือนนั่งนี้สรพงษ์นั่งนู้น
สู้กับคนที่จบเมืองนอกได้เพราะเราเรียนแล้วนะครับยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำผู้คิดเป็นกิริยาของมนุษย์
เอามุกไปกลาง
นะครับเขาเอาไปให้เราแสดงให้เราไปร้องให้เราก็ร้องได้ให้เราไปกินเราก็กินได้ให้เราเดินเราก็เดินได้ ให้เราดื่มเราก็ดื่มได้นะครับก็เหมือนกันหมด ฉะนั้นก็ไม่ยาก
จะไปโชว์ทางบ้านได้ว่าถ่ายรูปคู่ด็อกเตอร์มาแล้วพี่เอกกับสรพงษ์เออติดบานใหญ่ๆนะได้ไปติดได้
อ่ะ อ่ะคัด
เป็นกำลังใจ
แล้วให้ให้รับพรก่อน
รับพรก่อนรับพรก่อน
นะพระท่าน